ทุกคนจะถ่ายแบบไม่มีเสียงเลยเว้ย
อะไรนะ โอเค1 ชั่วโมง ได้สิ เออจะบอก จะกลับบ้านพี่ ไปทำงานมาทั้งวันแล้วเนี่ยปล่อยผมกลับบ้าน อะไรนะ แม่ไหน แม่ไหน ผมรู้แหละเดี๋ยวไม่ใช่แม่ เธอคิดกับฉันไม่ซื่อ ใครคิดกับผมไม่ซื่อบ้าง ไม่มี นะ ใครคิดกับผมไม่ซื่อบ้าง อ่า อ่ะอ่ะอ่ะ อย่ากรี๊ดสิอย่ากรี๊ดสิอย่าเฉย อะไรนะ นี่ขนมปังจะเอา2 ก้อนหรือจะเอา6 ก้อน นะ อะไรนะ ขนมปังอยู่ไหน เฮ้ย เป็นไร เป็นไรอ่ะ เขาไทยแบบ อายุไทย เป็นอะไรนะพี่อ่ะ เป็นคนไทย เป็นอะไรนะ เป็นแม่ อ่า เป็นแม่ได้สิ มีใบเซอร์ด้วยเหรอ อ่า อย่าถอดเสื้อนะทำใจไม่ไหว ทำไมก็เห็น พี่สาวทำใจได้เหรอ ไม่ถอดแล้วมันถอดนะตลก คือบอกงี้ก่อนคือจะเห็นว่าผมทำไมเฮ้ยทำไมโฟร์ไอ้ลูกโฟร์ทำไมมันใส่เสื้อกล้ามบ่อยเองทำไมไอ้ลูกโฟร์มันใส่เสื้อแหวกอกบ่อยจังคือผมเนี่ยไม่ได้อยากจะใส่แต่ว่า นะ คือผมโดนบังคับฝืนใจ คือสไตลิสต์อะก็ อะไรนะ คือไม่ได้ชอบใส่แบบนั้นคือชอบใส่แบบปกติแหละแต่ว่าสไตลิสต์ก็เห็นว่าเฮ้ยโฟร์มันอะไรมันหล่อ <laughs> เออให้เสื้อผ้าแบบนี้มันใส่บ่อยอะไรเงี้ยผมหลังๆผมบอกเฮ้ยพี่ผมไม่เอาเสื้อกล้ามมานะเพราะ ว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ไหวกันแฟนคลับ โอ้หลังๆไม่เอาเสื้อกล้ามแล้วเดี๋ยวจะปิดมิดชิดแล้วโอเคไหมชอบแม่ชอบใช่ไหม โอเค ถอดก็ดีอะไรอ่ะ เป็นโฟร์ก็ชอบหมดนะ เอา อะไรนะครับ อายุ16เป็นแม่ได้ไหม นะ อ๋อเออใช่ก็ผม3 ขวบเองไง เออ อะไรนะ ให้จะเรียกพี่เหมือนเดิม อยู่มอะไรม.5เหรอ แล้ววันนี้เรียนไหม ไปยอมแล้วเหรอ จะเข้ามหาลัยอะไร ทำไมยังไม่ได้คิด รู้ไหมเราต้องเตรียมก่อนไม่รู้กี่ปี นะอ่านหนังสือยัง อยากเข้าคณะอะไร คิดเร็วคิดตอนนี้เลยคิดพูดมาชอบอะไร คณะอะไรเขาไปได้อยู่ในหัวใจพี่โฟร์ อะไรนะ <laughs> คณะหมูกรอบ อ่ะเร็วตอบคำถามเร็วๆชอบอะไรชอบเรียนอะไรวิชา ชอบพี่โฟร์ เรียนวิชาพี่โฟร์ แล้วก็มหาลัยอะไร มหาลัยพี่โฟร์ ผมโฟร์คือคำตอบของทุกอย่างโอ้โห เสี่ยวจริงๆ <laughs> อะไรนะครับ เต้นมาทั้งวันแล้วไม่เห็นเลยเหรอ เราร้องให้ฟังได้ไหม โอเค อะไรนะ เอาแต่มือก็ได้ โอเค ร้องยังร้องได้ยัง อ่ะลอง test อีกหนึ่งรอบใกล้ขนาดนี้จะ feel หรือยังสำหรับฉันยัง feel ไม่พอโอ้ ท่อนไงวะร้องได้ไงวะ โอเคมาใกล้กันนี้ อะไร ใกล้กันอีกนิด โอ้โหร้องเพลงอะไรเนี่ย หลับพอดี โอ้โห เฮ้ย I can love you โอ้คนเต้นหลับพอดี อะไรนะ เออลองร้องดังๆเลยมันจะได้มีแบบว่า มันจะได้มีแบบว่า footage ไปลงในทวิตเตอร์เฮ้ยแฟนคลับร้องน้องโฟร์ทร้องเพลงเป็นกันหมดทุกคนเลย อ่ะ อะไรนะ แรงๆเลยนะโอเค ช่วยบอกทีว่าฉันต้องหยุดตรงไหน Can you feel it like I love เฮ้ยอะไรเนี่ย สวงมาเลย มองแต่ก็รู้ว่าเราคงยังไหว Baby come get some more ขอดังกว่านี้นะรอบหน้าถ้าฝึก สมมติว่าไปตามงานขอดังๆนะ ข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วย เบา โอเคไหม โอเค โอเคได้ครับผม ก็ ได้ นี่ไงคนที่ชื่ออยู่เนี่ย ครับผม ของพิเศษเหรอใช่ เฮ้ยพี่แจ๊คโอ้โห อยู่มอะไรเนี่ย อยู่มอะไร ฮะ อายุเท่าไหร่ครับ20อ่ะ อ๋อ อะไร อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร อะไรอยู่มอะไรอยู่มอะไรอยู่มอะไร อยู่ปีอะไรอยู่ปีอะไร ไม่พูดเร็วอยู่ปีอะไร เอาได้แล้วดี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  ใช่ เธอสวยไหม สวย เราหล่อป่ะเราหล่อป่ะ จริงป่ะจริงป่ะเนี่ยแล้วเธอไม่ได้เป็นแม่เราเหรอ จริงป่ะเนี่ย อ๋อแสดงว่า อะไรนะ ฝากอะไรถึงโฟร์พี่สิ โฟร์ต่อไป เป็นไงล่ะแม่เป็นไงล่ะ แม่เราอดได้แบบนี้ล่ะแม่ เอาอีก1 นาทีใช่ไหมโอเค อดได้แม่อดได้แบบนี้ อะไรนะครับ อะไรครับ โอเค เดี๋ยวข้างหลังไม่เห็นเนาะโอเค ฝั่งนี้มองไม่เห็น นี่ฝั่งนี้หน่อยเลย หนูสายตาสั้นเห็นหน้าพี่โฟไม่ชัดมาใกล้ๆหน่อยได้ไหม อะไรครับ จริงปะเนี่ย อ๋อตัดแว่นใหม่ดิ ใกล้ขนาดนี้ไม่เห็นแล้วเนี่ย สาบานสาบาน ใกล้แค่นี้เองมองไม่เห็นยังไง โดดเลย ไม่เห็นเลย ตัวเบา ก็ไม่ใช้ซัมซุงมันซูมไม่ได้ไง ซัมซุงใช้ซัมซุงก่อนแล้วค่อยพูดกัน ใช้ค่ายอะไร ใช้เน็ตค่ายอะไร ทูมูฟ แบบนี้แหละ ชอบคนนี้ ดีมากใช้อะไรอีกพูดมา ใช้ซัมซุงใช้ทูมูฟใช้อะไรอีก เซราวี เมเบลีน บอชอน ฮะ เป๊ปซี่ ฮะ ผมกำลังกินอาหารเลย อย่าตะโกน พูดทีละคน เฮ้ยฝันร้ายเลย หรือว่า น่ากลัวมากเลย โอเคเดี๋ยวต้องไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันงานด้านหน้าครับเดี๋ยวพี่คนอื่นต้องไปกลับไปพักผ่อน ฮะ ใช้แอดแท็กได้ไหม ฮะ ตอนนี้ใช้ Mediheal ก่อน แล้วแอดแท็กเดี๋ยวว่ากัน Mediheal คืออะไร Mediheal คือเป็น โทนเนอร์แพดแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า mini mask ครับผมก็จะมี หลายๆสูตรเลย ซึ่งสูตรขายดีเนี่ยก็จะเป็นคอลลาเจนพูดเยอะแล้วเหรอ เป็นไรใช่ไหม อะไรครับ กินอะไรเป็นอาหารครับ ถือว่าน่ารักแบบแมวเลย นะโอเคบ๊ายบายไปแล้ว